นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ีครับ
อ่ะวันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาอะไรกัน
พลเมืองครับ
พลเมืองดี
หน้าอ่ะเราเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเลยจะถามพวกเราว่าการเป็นพลเมืองเนี่ยก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ หรือว่าชุมชนนั้นๆใช่ไหม แต่การเป็นพลเมืองมันยังไม่พอค่ะ เราต้องเป็นพลเมืองดีด้วยถูกไหมพลเมืองดีต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง ที่พวกเราคิด
รักบ้านกวดเมืองครับ
ซักผ้ากวาดเมืองกวาดบ้านอ่ะรักษาความสะอาดทั้งแบบของตัวเองแล้วก็ของชุมชนด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรอีก
ช่วยเหลือคน เก็บขยะครับ
เก็บขยะช่วยเหลือคนอื่นอื่นๆใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นหน้าที่พลเมืองของเราเหมือนกันเพิ่งผ่านมาเลยวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยเขาทำอะไรกันคะ
เลือกตั้งอบตครับ
ไม่เลือกตั้งอบตไม่ใช่นะคะ ก็คือเลือกตั้งสสใช่ไหมทั่วทั้งประเทศเลย
ตั้งสอสอ
พวกเราอายุเท่าไหร่กันแล้ว
สิบหกครับ
สิบหกนะคะ อีกไม่กี่ไม่กี่ปีเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปเลือกตั้งทำเป็นหน้าที่เป็นพลเมืองดีแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องครูมีวิดีโอให้พวกเราดู
สิบโล
อย่างที่พวกเรารู้กันใช่ไหมว่าผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการได้ออกมาแล้วพรรคอะไรที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยของประเทศเรา
รวมไทยสร้างชาติ
ไม่ใช่ อันนี้ดูจากไหนคะรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก็คือพรรค
ก้าวไกล
ก้าวไกลนั่นเองนะคะ พรรคก้าวไกลมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Move Forward Party ใช่ไหม Party เนี่ยแปลว่าพรรคการเมืองนั่นเองนะคะ วันนั้นหลังจากที่เขาได้นับคะแนนแล้วประมาณห้าทุ่ม คุณพิธาได้ออกมาประกาศชัยชนะมาแถลงข่าวค่ะ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยของพรรคการเมือง ต่างประเทศเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณพิธานะคะ เขาพูดว่าอะไรในการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะ
Have already spoken their wish, and I, I am ready to be the Prime Minister for all, whether you agree with me or you disagree with me. I have congratulated.
พวกเรารู้ไหมว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันมีอยู่สองแบบถูกไหมก็คือการเลือกตั้งทางตรงกับทางอ้อมนะคะ การเลือกตั้งทางตรงคืออะไร เหมือนเลือกตั้งประธานนักเรียน เลือกตั้งหัวหน้าห้อง ไอซ์เป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมทุกคนเลือกให้ไอซ์หรือว่าเสียงส่วนใหญ่เลือกให้ไอซ์เป็นหัวหน้าห้อง แล้วไอซ์ได้เป็นหัวหน้าห้องเลย เขาเรียกการเลือกตั้งแบบนี้ว่าการเลือกตั้งทางตรงนะคะ แต่ว่าในประเทศเราเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งทางอ้อม ที่เราจะต้องไปเลือกตัวแทนของพวกเราเข้าไปในสภาใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องไปเลือกโหวตนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างที่ครูถามพวกเราไปเมื่อกี้ พวกเราอายุ สิบหก ปีใช่ไหม อีก สอง ปีก็จะสามารถเลือกตั้งได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งไม่ใช่เรื่องไกลตัวของพวกเราแล้ว มันอีกแค่สมัยหน้าเนี่ยพวกเราจะได้เป็น voter หรือว่าเป็นคนโหวตอนาคตของพวกเราเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเรียนเรื่องพรรคการเมืองกันนะคะอ่ะ พวกเราเลือกพรรคการเมืองจากอะไรคะ พวกเราคิดว่า อ่ะเราอาจจะยังไม่ได้เลือกใช่ไหมแต่ว่าเราคิดว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาเลือกจากอะไร
นโยบาย
อ่ะแซมบอกว่านโยบายใช่ไหมคะว่าเราอยากจะได้ผู้นำประมาณไหนแบบไหนเอ่ย อ่ะผู้นำที่ดีนะคะผู้นำที่อะไรอีก
คนรุ่นใหม่
อะไรนะคะ
คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่อ่ะอยากได้ผู้นำที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่มีมุมมองใหม่ๆถูกไหมนะคะ
ได้ผู้นำที่ความคิดอ่าบ่โบราณครับ
ผู้นำที่ความคิดไม่โบราณนั่นเองนะคะสิ่งที่เพื่อนตอบเนี่ยถูกต้องเลยอันดับหนึ่งเราก็ต้องพิจารณาจากนโยบายใช่ไหมคะว่านโยบายในแต่ละพรรคเนี่ยมันมีอะไรที่โดนใจเราหรือว่าเราอยากจะ
ครับ
ให้เขาได้มาช่วยแก้ไขนั่นเองนะคะครูก็เลยเอานโยบายของแต่ละพรรคมาเดี๋ยวสไลด์นี้เดี๋ยวครูจะส่งให้ในไลน์นะพวกเราจะได้แบบดูชัดๆนะคะ นโยบายสองพรรคนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยกับ
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะรวมไทยสร้างชาติเนี่ยใครเป็นแคนดิเดตจำได้ไหมเคยร้องเพลงไหมลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
รวมไทยสร้างชาติ
<laughs> อันนี้ก็คือพรรคของลุงตู่นั่นเองนะคะส่วนพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตก็จะมีสามคนใช่ไหมคะก็มีจะมีคุณอิงคุณเศรษฐาแล้วก็ครูคุณวันชัยนั่นเอง
แล้วก็คุณทักษิณ
นะคะ <laughs> คุณทักษิณยังไม่ใช่นะคะ อ่ะเรามาดู นโยบายของพรรคเพื่อไทยหลักๆเราชอบนโยบายไหนที่สุดเลย คิดว่าในสิบสามนโยบายนี้ <laughs> อ่ะคิดว่านโยบายไหนที่แบบว่า มันจะตอบสนองความต้องการของเราได้
ข้อไหนต่ำ
นโยบายหนึ่ง
ข้อเก้า
ครูว่าข้อเก้าไหมข้อเก้าอ่ะน่าสนใจครูชอบด้วยนะคะข้อหนึ่งแรงงานขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ข้อเก้าที่ไอบอกก็คือหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตแล้วก็หนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ตเหมือนกันนะคะ
ข้อหนึ่งครับ ข้อสองนำครับ
อันนี้น่าสนใจ ข้อสองใช้เทคโนโลยีช่วยการเกษตรใช่ไหมต่อไป ถ้าใช้เทคโนโลยีมาช่วยพวกเราก็จะได้ไม่ต้องตากแดดตัดอ้อยเหมือนเดิมแล้วเราจะใช้หุ่นยนต์ใช้เครื่องจักรแทนนะคะเพื่อลดเอ่อแล้วก็เพิ่มเพิ่มผลผลิตถูกไหมเราพอเราดูนโยบายหาเสียงต่างๆแล้วเราคิดว่านโยบายพวกนี้ มันมีที่มาจากอะไร
เสียงประชาชน
จากอะไรนะคะ
เสียงประชาชน
เสียงของประชาชนถูกไหมคะ
และข้อเสีย
อะไรนะคะ
มาจากเสียงข้อเสียครับ
บางข้อคิดเองครับ
มาจากข้อเสียแล้วก็เราบอกว่าอะไรนะชนาวี
บางบางข้อหัวหน้าพรรคคิดขึ้นเองครับ
อ่าบางข้อก็เกิดจากหัวหน้าพรรคคิดขึ้นเองใช่ไหมคะเพราะว่าลักษณะการทำงานเขาทำงานเป็นทีมใช่ไหมแล้วก็มากลั่นกรองนโยบายว่าพรรคของเราเนี่ยจะใช้นโยบายอะไรในการหาเสียงนั่นเองนะคะเพราะถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันมาจากมันมาจากจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศทั้งนั้นเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นชมรมผู้สูงอายุรับ สามหมื่น บาททำไมเขาถึงชูนโยบายนี้มาเพราะเราคิดว่าจุดอ่อนของประเทศไทยคืออะไรถึงมีนโยบายนี้
หลาย หลาย
ก็คือมีคนแก่เป็นไงคะ
หลายคน
คนแก่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเงินบำนาญทุกวันนี้มันอาจจะไม่พอใช่ไหมเขาก็เลย ชูนโยบายนี้มาเพื่อแบบว่า หาเสียงกับคนที่แบบสูงอายุ หรือว่ายกเลิกเกณฑ์ทหาร พวกเราคิดว่าทำไมเขาถึงมีนโยบายนี้ขึ้นมา
มันเพราะบางคนก็บ่อยากไปเป็น
เพราะว่า
อ่าเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เต็มใจในการเป็นทหาร
ทหาร
บางคนก็อาจจะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เลยมีนโยบายนี้ขึ้นมาไง
บางคนอาจจะมีอาชีพคงตัวแล้วแต่ว่าก็บ่พร้อมที่จะไป
บางคนเขาไม่พร้อมจริงๆใช่ไหมเพราะว่ามีอาชีพที่ประกอบอาชีพอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็เลยมีนโยบายนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เลยมีกิจกรรมให้พวกเราทำก็คือให้พวกเราเนี่ยตั้งเป็นพรรคการเมือง แต่ว่าเป็นพรรคการเมืองที่จะมาพัฒนาบ้านสีแก้วของเรานะคะ พวกเราได้ดูสัมภาษณ์ของคุณทิมพิธาตอนต้นแล้วใช่ไหมนักข่าวอังกฤษเนี่ยเขาถามว่าทำไมคุณพิธาคิดว่าก้าวไกลถึงชนะ เขาบอกว่าเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยมีทีมที่ดีค่ะ เขาไปแบบว่ารับฟังเสียงประชาชน แล้วก็ลงพื้นที่จริงๆ ถึงจะได้แบบว่าถึงจะได้เสียงที่ท่วมท้นแบบนี้ก็คือสิบสี่ล้านเสียงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยมีกิจกรรมให้พวกเราได้ลงพื้นที่นะคะ อันนี้เป็นสแกนพวกเราลองหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ code นะคะ พอสแกน คิว อาร์ code เสร็จแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในหน้าเว็บไซต์ Padlet นะคะ ถ้าเกิดใครยังสแกนไม่ได้เปิดที่ Group Line ค่ะ ครูส่งลิงก์เอาไปให้แล้ว นะคะ อ่ะถ้าเกิดพวกเราเข้าไปใน Padlet แล้วนะคะ พวกเราจะเห็นหน้านี้ถูกไหมนะคะ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยไปสัมภาษณ์คนในพื้นที่ค่ะ เอาถามชื่อถามอาชีพเขาแล้วก็ถามอายุด้วยว่าคุณลุงคุณป้าเนี่ยอายุเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ให้ถามว่าข้อดีของสีแก้วมีอะไรบ้างนะคะ เช่นผู้คนเป็นมิตรถูกไหมสีแก้วผู้คนเป็นมิตรนะคะ พืชผลทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นข้อดีของบ้านเราเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งก็คือข้อที่เขาคิดว่าควรปรับปรุงของสีแก้วมีอะไรบ้างนะคะ เช่นถนนถนนเป็นหลุมเป็นบ่ออันนี้พวกเราเห็นด้วยไหม ให้เราลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ อันนี้ครูให้เราสัมภาษณ์กลุ่มละห้าคนห้าคนแล้วกันนะคะ แล้วก็พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เอามาโพสต์ลงใน Padlet นะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะได้จะได้ดูร่วมกัน แล้วก็จะได้เห็นหลาย ๆ มุมมองนะคะ พอสัมภาษณ์ข้อดีข้อเสียเสร็จแล้วกิจกรรมต่อไปครูได้แจกใบงานให้พวกเราแล้วใช่ไหม มันเป็นใบงานพรรคที่สีแก้วค่ะ ให้พวกเราตั้งชื่อพรรคการเมืองของเราขึ้นมา ว่าเราอยากจะได้พรรคการเมืองนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็ แต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคใครเป็นหัวหน้าพรรคใครเป็นรองหัวหน้าพรรคใครเป็นเลขาธิการพรรคใครเป็นสมาชิกพรรคอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้วาดรูปเป็นการ์ตูนของตัวเองลงไปในนี้นะคะ เขียนชื่อตำแหน่งใเรียบร้อย รวมทั้งคิดสโลแกนพรรคด้วย สโลแกนพรรคก็เหมือนโฆษณาแหละค่ะ เป็นแบบสโลแกนสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นรวมไทยสร้างชาตินะ พวกเราเคยได้ยินไหม อะไรนะ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ อ่า อันนี้ก็เป็นสโลแกนสั้นๆที่จะทำให้คนเนี่ยจำพรรคของเราได้ หรือว่าเพื่อไทยก็อาจจะเป็นเลือกเพื่อไทยประเทศไทยเปลี่ยนทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราลองคิดสโลแกนของพวกเรามาสั้นๆนะคะ
เอาแค่เนี้ยนี่เลย
แล้วหลังจากนี้ก็เอาข้อดีข้อเสียที่พวกเราไปสัมภาษณ์คนในชุมชนนี่แหละ มาคิดเป็นนโยบายดูสิว่าเราจะมีนโยบายอะไรบ้างที่ช่วยให้สีแก้วเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ เอามาเขียนกันลงมาอ่ะเกณฑ์การให้คะแนนเรามาตกลงกันก่อนนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนคะแนนชิ้นงานชิ้นนี้มีทั้งหมด สิบห้า คะแนนด้วยกันทุกคน อันแรกก็คือเราลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์คนในชุมชนใช่ไหม ถ้าสัมภาษณ์มาครบถ้วนถูกต้องนะคะ เอาไปเลยกลุ่มละ สี่ คะแนนนั่นเองนะคะ แล้วก็อันต่อมาอันนี้สำคัญมากครูคิดว่าสำคัญที่สุดของการทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือการทำงานเป็นทีมใช่ไหมคะ พวกเรามีกันอยู่แค่เจ็ดคนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งงานกันทำให้ดีนะคะ มีการแบ่งงานกันทำแล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานนะคะ เอาไปเลยสามคะแนนสำหรับการทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็อันต่อมาคือคะแนนใบใบงานค่ะ ก็คือใบงานอันนี้แหละ มีความครบถ้วนของเนื้อหา มีการตกแต่งด้วย แล้วก็ที่สำคัญเราต้องส่งให้ตรงเวลานะคะ ถ้าทำได้ครบทั้งสามส่วนนี้เอาไปเลยห้าคะแนนนะคะ แล้วก็การนำเสนอผลงาน เราคิดมาแล้วเราต้องเผยแผ่ให้เพื่อนได้รับรู้ด้วยนะคะ เอาไปเลยสามคะแนนนั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึง เราเป็นประชากรนอกจากประชากรไทยแล้วเรายังเป็นประชากรโลกด้วยใช่ไหม แล้วครูเชื่อว่าเทคโนโลยีในสมัยนี้มันมันพัฒนาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูอยากจะให้เราลองแปลสโลแกนของพวกเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวลองใช้ Google Translate เคยใช้ไหม Google Translate ลองแปลมาก่อนเดี๋ยวครูจะช่วยดูให้อีกทีนะคะ โอเค มีใครสงสัยเกี่ยวกับงานนี้ไหม อ่ะ ถ้าไม่มีลงมือทำได้เลยค่ะ ลงมือทำต่อเลย
ข้อดีก็คือเศรษฐกิจรุ่งเรือง
มีคนขยัน มีงานเฮ็ดตลอด แล้วก็มีบุญประเพณีทุกเดือน
ชุมชนเข้มแข็ง
เสียยางก็หลาย เสียอ้อยก็หลาย บ้านสีแก้วนั่น
ข้อเสียก็ไฟดับบ่อย น้ำไม่ค่อยไหล
เฮ็ดคลองน้ำแล้วล่ะหนึ่ง
คลองน้ำหม้องใด
นี่แหละคลองน้ำนำบ้านนี่
พัฒนาถนน ถนนมันเป็นหยัง ถนนมันชำรุด
ถนนนั่นแหล้วลูกมันบ่ดี อยากให้ซ่อมแซมอยู่นั่นล่ะ
ยาเสพติด เยอะ
อยากให้มีไฟฟ้า ไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ตามถนนหนทาง
พวกเราพรรคเพื่อเธอ สโลแกนคือ พัฒนาชุมชนเพื่อคนสมัยใหม่ ก้าวไกลพัฒนา Developing Community Choosing Modern People Advancing Forward
สวัสดีค่ะ พวกเราพักผ่อนให้เพียงพอ สโลแกน มุ่งพัฒนาจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
สวัสดีค่ะ พวกเราพรรคเพื่อไทยใจเพื่อเธอค่ะ สโลแกนคิดดีคิดใหม่ทำใหม่ เพื่อก้าวไกลของโคกใหญ่ Good idea new idea do idea for progress of โคกใหญ่
สวัสดีครับ พวกเราพรรคขยงครับสโลแกนของเราคือ ความคิดที่คุณบอกมา ผมจะพัฒนาให้เจริญนำพาความเจริญมาให้คุณครับ The idea you told me I will bring prosperity to you ครับ
นโยบาย หนึ่ง นำเทคโนโลยีมาพัฒนาเศรษฐกิจ
ข้อสองปราบปรามยาเสพติดในชุมชนให้หมด
สร้างพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำ สระ หนอง คลอง บึง ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อน
ข้อ สี่ ติดตั้งเสาไฟตามข้างถนน
ห้า ส่งเสริมการผลิตสินค้าชุมชนและสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดีมีความสุข
ข้อ หก ติดตั้งเครื่องบำบัดน้ำเสีย
ส่งเสริมสนับสนุนจัดบริการอินเทอร์เน็ตในระดับหมู่บ้าน เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ศึกษา ค้นคว้าข้อมูลเรียนรู้ทันต่อเหตุการณ์
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ